ปัจจัยเด่น สาม นาทีของเราในวันนี้นะครับ อันแรกเลยนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าเรามองว่าตอนนี้คือภาพรวมของดัชนีเซ็ตบ้านเราในช่วงก่อนหน้านี้มีการปรับตัวลงค่อนข้างเยอะ ทีนี้พอปรับตัวลงเยอะเนี่ยก็เลยทำให้ประธานที่ปรึกษานายกนะครับ มีการเปิดเผยกันก่อน ก่อน เป็น เป็นแบบประธานหารือนะครับ เรื่องสภาวะตลาดหุ้นไทยนะครับ ก็ระบุกันมาแล้วนะครับ ว่าเดี๋ยวจะมีการหารือร่วมกับทางเฟสโก้นะครับ เพื่อออกกองทุนประหยัดภาษีนะครับ โดยจะมุ่งเน้นการไปลงทุนในหุ้นของกลุ่ม ESG หรือ Environment Social Governance นะครับ ก็คือหุ้นที่มีธรรมาภิบาลดีทั้งหลายนะครับ เบื้องต้นนะครับ ก็ประเมินว่ามูลค่ากองทุนน่าจะอยู่ที่ประมาณหลักแสนกว่าล้านบาทนะครับ อันนี้คือเป็นเรื่องของความพยายามเร่งความเชื่อมั่นต่อหุ้นไทย ก็ขอภาพรวมนะครับ ก็เซตวันนี้เรามองว่าเช้าก็ลุ้นยืนบวกนะครับ แต่ให้ระวังการขายปิดความเสี่ยงในระยะท้ายๆถัดไปด้วยนะครับ ก็หัวข้อวันนี้ชื่อเรียกความเชื่อมั่นนะครับ กรอบ หนึ่งสามแปดศูนย์ ถึง หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ หัวข้อแรกของเราในวันนี้ก็คือเรื่องของอ่าที่พูดไปนะครับ เรื่องของเฟดโก้นะครับ คุยกับทางรัฐบาลนะครับ ก็ เร่งสร้างความเชื่อมั่นให้กับตลาดหุ้นไทยนะครับ แล้วก็ทางด้านของครม.นะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าตอนนี้มีเรื่องอื่นอีกด้วยนะครับ ทั้งในเรื่องของการแก้ปัญหาครัวเรือน แก้ปัญหาหนี้กยศ ช่วยเหลือชาวนา หนึ่งพัน บาทต่อไร่นะครับ เจอทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่พูดมาเนี่ยก็จะสังเกตว่าเป็นการทำทั้งรอบด้านนะครับ ทั้งในด้านของ ตลาดทุนเราก็ต้องดูแลด้วยนะครับ เรื่องของ การดูแลสภาพสภาวะตลาดทุน แล้วก็รวมถึงในเรื่องของการดูแลการจับจ่ายใช้สอยภาคครัวเรือนด้วยนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวก็ต้องมีการคุยกันต่อนะครับ เรื่องของการเตรียมเสนอมาตรการ e-refund นะครับ ก็จะเข้าครม.ในวันในอีกสองสัปดาห์นะครับ ก็มีกำหนดใช้ในช่วงสองเดือน คือมกราถึงกุมภาพันธ์ปีหกเจ็ดนะครับ ก็เหมือน เอ๊ะ เหมือน เหมือน เหมือนกับชอบดีมีคืนประมาณนั้นนะฮะ ก็ อ่า ตรงนี้น่าจะมาลดหย่อนภาษีได้สูงสุดประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ประเด็นที่สองนะครับ ก็คือในเรื่องของราคาน้ำมัน ดับเบิลยู ที ไอ กันบ้างนะครับ ก็ช่วงนี้เราจะเริ่มเห็นว่าราคาน้ำมันเริ่มมีการ rebound กลับขึ้นมาแล้วนะครับ โดย ดับเบิลยู ที ไอ มีการฟื้นตัวไป หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ มาปิดที่ ระดับ เจ็ดสิบแปดจุดสองหก ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ หลังจากที่ทาง โอเปก มีการเปิดเผยรายงานเดือนพฤศจิกายนนะครับออกมา แล้วก็เอ่อระบุว่าอุปสงค์น้ำมันนะครับ ก็เพิ่มขึ้น สองล้านสี่แสน บาร์เรลต่อวันในปี หกหก ก็เพิ่มขึ้นจากคาดการณ์เดิมที่ประมาณ สองจุดสี่สี่ ล้านบาร์เรลต่อวันนะครับ แล้วก็มองว่าตลาดน้ำมันยังคงแข็งแกร่งอยู่นะครับ จีนยังคงนำเข้าน้ำมันในระดับสูงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลบวกต่อทางด้านกลุ่ม Big Cap บ้านเราที่เป็นกลุ่มพลังงานนะครับเอ่อแต่ว่าข้อสามนะครับ ก็ต้องติดตามกันต่อนะครับ ว่าเซ็ตวันนี้อาจจะมีแนวโน้ม อ่า บวกจำกัดนะครับ จากในเรื่องของ อ่า นักลงทุนเริ่ม อ่า อาจจะต้อง ลดสถานะก่อนที่จะทราบในเรื่องของตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐเดือนตุลาคมในคืนนี้ที่จะออกมานะครับก็ เงินเฟ้อเนี่ยจะเป็นหนึ่ง target ที่เฟดให้ความสำคัญนะครับแล้วก็ตลาดเนี่ยยังมองว่า CPI จะขยายตัวอยู่นะครับก็จากแต่ว่าขยายตัวในระดับชะลอตัวลงนะครับจาก สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ระดับ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับในเดือนตุลาคมก็ตรงนี้นะครับก็ต้องมาดูตัวเลขกันนะครับส่วน Core CPI เนี่ยก็คาดว่าน่าจะขยายตัวที่ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับก็ตรงนี้นะครับก็ดูว่าหลังจากที่ตัวเลข CPI ออกแล้วเนี่ยทางฝั่งสหรัฐจะมี ท่าทีอย่างไรบ้างนะครับเกี่ยวกับตัวเลขของเงินเฟ้อเพื่อที่จะเอาไป forecast ในเรื่องของนโยบายทางการเงินของทาง เฟดในระยะถัดไปนะครับ ก็ต้องติดตามอีกเรื่องนึงคือเรื่องของสภาคองเกรสนะครับสหรัฐก็ ต้อง ติดตามในเรื่องของพรรคเดโมแครตกับพรรครีพับลิกันนะครับที่ไม่สามารถเจรจาในเรื่องของความขัดแย้งที่ทำงบประมาณระยะยาวได้นะครับก็อาจจะมีในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับอันนี้ถ้าเกิดว่าไม่สามารถตกลงกันได้หน่วยงานรัฐบาลของทางสหรัฐเนี่ยก็อาจจะกลับมาเกิดภาวะชัตดาวน์ได้ครั้งหนึ่งนะครับก็จบปัจจัยเด่นสามนาทีของเราในวันนี้แล้วนะครับก็เอ่อก็ต้องบอกว่าภาพรวมดัชนีเซ็ตวันนี้ก็ ดูดูแล้วก็มีปัจจัยบวกเริ่มเข้ามาค่อนข้างมากกว่าปัจจัยลบแล้วนะครับแต่ปัจจัยลบที่กดดันอยู่เนี่ยก็ยังคงอยู่ไม่ได้ไปไหนนะครับเพราะฉะนั้นก็ภาพรวมแล้วดัชนีเซ็ตก็น่าน่าจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งสามแปดศูนย์ ถึง หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ สำหรับกรอบในวันนี้กับหัวข้อเรียกความเชื่อมั่นนะครับก็จบปัจจัยเด่นสามทีแล้วเดี๋ยวไปต่อที่ Pick of the Day กับพี่ปิ่นครับ
สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่วงที่สองนะคะ Pick of the Day นะคะ ก่อนที่เราจะไปดูว่าหุ้นตัวเด็ดตัวไหนนะคะ ที่เรา pick มาฝากนะคะ ก็ชวนพูดคุยนิดนึงละกันนะคะ เมื่อกี้น้องหมอก็ wrap up ให้ฟังในส่วนของตัวประเด็นวันนี้นะคะ ที่ ดูเหมือนว่าจะต้องลุ้นนะคะ วันนี้จะมีการหารือนะ ในเรื่องของกองทุน ESG นะเขาบอกว่าคุณจิรัตน์เขาบอกว่าไม่ได้เป็นกองทุนพยุงหุ้นนะคะ แต่ว่า scheme ที่ออกมาอาจจะคล้ายๆกับตัว แอล ที เอฟ นะ ก็อาจจะ ไปช่วยในเรื่องของการลดหย่อนภาษีนะคะ ก็ชวนพูดคุยนิดนึงแล้วกันนะคะ ถ้ามีออกกองทุน ESG มาแบบนี้นะคะ จะซื้อกันไหมนะคะ ก็ ยังไงส่งมาพูดคุยกับเรานะคะ ในส่วนของหุ้นนะคะ ที่เราพิกมาฝากวันนี้นะคะ ตัวแรกนะคะ BEM นะ งบออกแล้วนะคะ ถือว่างบทำได้ดีเลยทีเดียวนะคะ กำไรสำหรับไตรมาสสามนะคะ ทำ นิวไฮ เนื่องจากว่าในเรื่องของผู้ใช้ทางด่วนแล้วก็รถไฟฟ้าเนี่ยเติบโตได้ค่อนข้างดีนะคะ คือถ้าดูสำหรับไตรมาสสามเนี่ยทางด่วน โต สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ เทียบ year on year นะคะ แล้วก็ สำหรับ คิว ออน คิว เนี่ยบวกได้ ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนรถไฟฟ้าเนี่ยโตเด่นเลยทีเดียวนะคะ บวก สามสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ year year แล้วก็ บวก สิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คิว คิว นะคะ โดยในเรื่องของ ตัวผู้โดยสารนะคะ ก็อยู่ที่ระดับ เก้าสิบแปดจุดสอง ล้านคันนะคะ สำหรับในส่วนของทางด่วน แล้วก็ สามสิบเจ็ดจุดแปด ล้านเที่ยวนะคะ สำหรับในส่วนของรถไฟฟ้านะคะ จึงเห็นในส่วนของตัวรายได้นะ โตทั้ง คิว คิว แล้วก็ Year Year นะ นอกจากนี้เองเนี่ย สำหรับไตรมาสสามก็มีปันผลของตัว ที ที ดับเบิลยู รับเข้ามา สองร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาทนะคะ แล้วก็กำไร สาม คิว ที่เป็น New High ที่ระดับ เก้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทตรงนี้เนี่ย เรียกได้ว่าโตจากช่วงเดียวกันของปีก่อน สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เทียบจากช่วงไตรมาสสองนะคะ ดีกว่าที่คาดการณ์นะคะ ที่ระดับ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเห็นจากภาพเนี่ยเป็นในเรื่องของตัว traffic นะคะ ที่เข้ามานะคะ ทั้งในส่วนของตัว รถไฟฟ้าเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวทางด่วนนะคะ โดยเฉพาะในส่วนของตัวรถไฟฟ้าเองเนี่ย เรียกได้ว่าอยู่เหนือระดับ pre covid ด้วยซ้ำนะคะ ดูจากกราฟเส้นสีออกชมพูชมพูนะคะ ในขณะที่ ทางฝั่งทางด่วนเองเนี่ยก็เห็นแนวโน้มที่ ค่อยๆปรับตัวขึ้นมานะคะ ตรงนี้ก็เป็นแรงหนุนนะคะ กับในส่วนของตัวราคาหุ้น ถ้ามองไปไตรมาสสี่นะคะ ก็คิดว่าน่าจะยังเห็นภาพของการเติบโตนะคะ ของกำไรได้ต่อเนื่องนะคะ น่าจะโตได้เทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วนะคะ เพราะว่ายอดของผู้ใช้นะคะ ทางด่วนแล้วก็ในส่วนของรถไฟฟ้าเฉลี่ยต่อวันนะคะ สำหรับเดือนตุลาเนี่ยบวกขึ้นมานะคะ ทางด่วน สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในส่วนของรถไฟฟ้าเฉลี่ย ยี่สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ เอ่อ ตรงนี้เนี่ยในเดือนพฤศจิกายนก็กลับมาดีขึ้น มันออนมันด้วยนะคะ โดยถ้าดูแล้วเนี่ยวันทำงานนะคะ จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด ล้านคันสำหรับในส่วนของทางด่วนนะผู้ใช้นะ แล้วก็ในส่วนของรถไฟฟ้าเนี่ย สี่จุดแปด แสนคนต่อวันนะคะ ตรงนี้ก็เห็นภาพหลังจากที่ปิดเทอมไปเนาะในช่วงเดือนตุลาเนี่ย พฤศจิกาเนี่ยเริ่มกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราเลยมองว่า BEM เนี่ยที่เรียกได้ว่าอยู่ด้านล่างนะ ดูกราฟกันนิดนึงนะคะ ก็น่าจะมีลุ้นนะคะ ในเรื่องของการที่จะ rebound กลับขึ้นมาอีกครั้ง เพราะว่าเครื่องมือเริ่มยกกลับมาละ อย่างในส่วนของตัว เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยมีการค่อยๆยกขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ยืนเหนือในส่วนของตัวเส้นสัญญาณนะคะ ถึงแม้ว่าจะยังบีบแคบอยู่นะ มองในเรื่องของตัว downside น่าจะค่อนข้างจำกัดนะ จากงบที่ออกมาค่อนข้างดีแล้วไตรมาสสี่เนี่ยมีแนวโน้มที่จะโตต่อนะคะ เรามองเป้านะคะของการปรับขึ้นไปนะคะ แปดจุดสอง นะคะ แล้วก็ แปดจุดห้า ลุ้นได้นะคะ เข้าซื้อในส่วนของ BEM นะคะ ในส่วนของแนวรับก็แถวระดับประมาณ เจ็ดจุดแปด นะคะ แล้วก็แถวระดับ เจ็ดจุดหก ค่ะ BEM ตัวแรกนะคะ ฝากไว้นะคะ ไปดูตัวที่สองค่ะ ต้องบอกว่าในเรื่องของตัวภาพแนวโน้มของตัว spending เองที่เป็นความหวังนะสำหรับปีหน้าจากมาตรการต่างๆเองนะคะ แล้วก็ สำหรับในช่วงของไตรมาสสี่ที่เป็น High Season นะคนจะไปเดินห้างไปอะไรมากขึ้นแล้วก็หลังจากที่กลับมาจากโควิดเองเนี่ย ก็ต้องบอกว่าก็เห็นภาพในเรื่องของตัวค่าเช่าอะไรทั้งหลายเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาได้นะคะ CPN นะคะเซ็นทรัลพัฒนาตรงนี้ สาม คิว นะคะ เห็นภาพดีต่อเนื่องนะผลการดำเนินงานของเขานะคะก็ดีขึ้นรายได้รวมเนี่ยเติบโตประมาณ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะเทียบจากช่วงเดียวกันของปีก่อนแล้วก็ถ้าเทียบกับไตรมาสสองเนี่ยโตขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้ามองในแง่ของเอ่อธุรกิจนะคะอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนำโด่งมาเลยทีเดียวนะคะดูจากชาร์ตก็จะเห็นนะเปอร์เซ็นต์การเติบโตนะคะรายได้เขาเนี่ยโตมา สองร้อยสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะเทียบกับ ไตรมาสสามของปีที่แล้วนะแล้วก็ถ้าเทียบไตรมาสสองเนี่ยโตมา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะตรงนี้เนี่ยมีในเรื่องของตัวยอดโอนคอนโดที่ค่อนข้างเยอะเข้ามาสำหรับไตรมาสสามแล้วก็ธุรกิจหลักเองเนี่ยอย่างการให้เช่าและบริการเนี่ยตรงนี้นะคะถ้าดูด้านบนก็จะเห็นได้ว่าก็ยังถือว่ามีการเติบโตได้ขยายตัวได้ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะเทียบจาก ช่วงเดียวกันของปีก่อนนะดังนั้นทำให้ภาพรวมเนี่ยเห็นการเติบโตนะคะของตัว revenue ในแต่ละ part เนี่ยเป็นแรงหนุนนะสำหรับไตรมาสสามนะคะ แล้วก็ถ้าไปดูในแง่ของแรงหนุนจากการเปิดโครงการนะคะทางบริษัทเนี่ยก็ก็มีการที่จะเปิดโครงการนะคะแล้วก็เปิดได้แล้วนะคะในช่วงที่เหลือของปีนะคะ โครงการแรกเนี่ยจะคือศูนย์การค้านะเซ็นทรัลเวสต์วิลล์เขาเปิดให้บริการและเดือนพฤศจิกายนนะคะเดือนนี้นะคะมีโรงแรมเซ็นทราอยุธยานะคะเอ่อก็ไตรมาสสี่นะที่ตั้งไว้นะแล้วก็ในส่วนของตัวอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่อาศัยต่างๆนะคะก็มีแผนจะเปิดตัวประมาณห้าโครงการนะคะมูลค่า แปดจุดเจ็ด พันล้านบาทนะคะสำหรับไตรมาสสี่อาจจะเห็นได้ว่าไตรมาสสามทำมาดีนะคะแถมจะมีโครงการใหม่ๆที่เปิดมาแล้วนะคะสำหรับเริ่มต้นไตรมาสสี่นี้นะคะแล้วก็ยังมีแผนจะเปิดหลายๆอันนะก็น่าจะหนุนในแง่ของตัวรายได้แล้วก็กำไรของเขาได้นะคะไปดูในส่วนของตัว CPN กันบ้างนะคะ ภาพราคา CPN เนี่ยสวยงามเลยทีเดียวนะคะก็เห็นแท่งเทียนนะคะที่เป็น bullish engulfing นะแท่งสีน้ำเงินน้ำเงินนะคะกินแท่งสีแดงนะคะกลับขึ้นมาตรงนี้ถือว่าเป็นสัญญาณของการกลับตัวนะคะขึ้นมาอีกครั้งแล้วก็เบรกเอาในส่วนของตัวแนวต้านขึ้นมานะคะกลับขึ้นมาเหนือเส้นสองร้อยด้วยนะคะ เอ็ม เอ ซี ดี ก็กลับขึ้นมานะคะเหนือเส้นศูนย์นะคะ อาร์ เอส ไอ ยกขึ้นมาเหนือระดับห้าสิบแล้วก็มีลุ้นๆที่จะค่อยๆยกขึ้นไปทดสอบเขตที่เป็น overbought ด้วยนะคะดังนั้นเนี่ย CPN นะคะยกมาแบบนี้เนี่ยไม่พลาดนะคะเราคิดว่าน่าเก็งกำไรตามไปได้นะคะในส่วนของตัว CPN นะคะเป้าเนี่ยเราให้ไว้แถวระดับ หกสิบเจ็ดจุดห้า ถึง หกสิบ แปดจุดห้า นะคะ ตรงนี้ก็ซื้อเก็งกำไรตามไปนะคะ ในส่วนของแนวรับนะคะ ก็แถวแถวเส้น สองร้อย เนี่ยแหละนะคะ หกสิบหก บาทนะคะ ส่วนจุดถอยเนี่ยก็คิดว่าถ้าหลุดแถวระดับประมาณ หกสิบสี่ บาทลงมาเนี่ยอาจจะปิดความเสี่ยงไปนะคะ ฝากไว้ สอง ตัว BEM นะคะ แล้วก็ CPN นะคะ งบดีนะคะ แล้วไตรมาสสี่น่าจะดีต่อก็ฝากไว้ค่ะ ไปดูในส่วนของตัว Technical Pick กันบ้างนะคะ หุ้นที่เราแนะนำวันนี้นะคะ BA ค่ะ BA เนี่ยฟื้นคืนมานะคะ ยืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เอ่อเรียกได้ว่าน่าจะได้จากในเรื่องของตัว High Season ของเกาะสมุยเนาะ เอ่อ สิบห้าจุดแปด สิบหกจุดสาม นะคะ ไปทำกำไรแถวๆนั้นนะคะ แต่ว่าถ้าต่ำลงมานะคะ กว่า สิบสี่จุดเจ็ด อันนี้ให้ปิดความเสี่ยง แล้วก็ต้องย้ำไปนิดนึงว่าเดี๋ยวมี Fundamental Research มาเล่าให้ฟังด้วยนะคะ ในส่วนของตัว BA ว่ามีความดีงามยังไงบ้างนะคะ CPN นะคะ เมื่อกี้พูดไปแล้วไม่ต้องพูดเยอะนะคะ ก็เป้า หกสิบเจ็ดจุดห้า หกสิบแปดจุดห้า นะคะ RBF ค่ะ ก็ต้องบอกว่าตรงนี้ข้ามผ่านแนวต้าน อี เอ็ม เอ สองร้อย ขึ้นมานะคะ ก็ตรงนี้อาจจะได้ในเรื่องของตัวบาทอ่อนด้วยหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามีสัดส่วนส่งออกเนี่ยถือว่าค่อนข้างเยอะนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาก็ตั้งเป้าว่าจะอาจจะขึ้นไประดับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของบริษัทเองนะคะ สิบสองจุดห้า สิบสองจุดแปด งบก็ออกมาแล้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราแนะนำให้ซื้อแล้วก็ไปทำกำไรใกล้ๆแนวต้านนะคะ แต่ว่าถ้าหลุดระดับ สิบเอ็ดจุดสาม นะคะ ให้ปิดความเสี่ยงออกไปนะคะ ช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าเอ่อเรียกว่าโค้งสุดท้ายจริงๆนะคะ สำหรับในเรื่องของการประกาศผลประกอบการนะคะ ตัวไหนออกมาดีแน่นอนมีแรงซื้อต่อนะคะ แล้วก็ถ้ามีโมเมนตัมในเชิงบวกสำหรับไตรมาสสี่ตรงนี้แล้วเนี่ย ก็จะเห็นว่าได้รับความสนใจค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ถ้าเทคนิคมาสวยแบบนี้หลายๆตัวก็มีลุ้นนะคะ ที่จะกลับเข้าซื้อนะคะ ไม่นับว่าเดี๋ยวเขาจะมีกองทุนที่ออกมานะ เป็นตัวที่ไม่เรียกว่ากองทุนพยุง พยุงหุ้นนะ แต่เป็นกองทุน อี เอส จี ถ้าออกมาจริงๆตรงนี้ก็น่าจะมีได้รับความสนใจเยอะเหมือนกันนะคะ ก็ชวนพูดคุยเนาะ ยังไงส่งเข้ามาพูดคุยกันนิดนึงนะ จะซื้อกันหรือเปล่านะคะ แล้วก็ตัวที่อาจจะมี short sell มาก่อนหน้านี้นะ ค่อนข้างเยอะ อันนี้เนี่ยถ้าอยู่ในหุ้น อี เอส จี ด้วยอาจจะเป็นเป้าหมายด้วยนะคะ ก็เป็นธีมการลงทุนไม่แน่ใจน้องหมออาจจะเล่าให้ฟังแล้วนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งธีมนะ ธีมหนึ่งนะคะ ที่อาจจะมีได้รับความสนใจนะคะ กองทุนถ้าตั้งได้ ไอ้พวก Active Fund ทั้งหลายอาจจะมีซื้อแล้วก็ในส่วนของนักลงทุนอาจจะให้ความสนใจด้วยเนาะ ค่ะ ก็เดี๋ยวไปฟังในเรื่องของตัว Fundamental Research กันนะ วันนี้มาอัปเดตหลายตัวเพราะว่างบงวดและออกมาเยอะแยะมากมายนะคะ ไปรับฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ก็พบกับในส่วนของ Fundamental Research นะครับ ก็ยังคงเป็นในเรื่องของการประกาศผลประกอบการนะครับ ตัวแรกก็คือตัว BA นะครับกำไรในไตรมาสสามเนี่ยออกมาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ล้านบาทนะครับ ก็ถือว่าดีกว่าที่เราคาดเอาไว้นะฮะ อันนี้ก็มาจากภาษีคืนที่สูงกว่าที่คาดนะครับ โดยรายได้เนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนหนึ่งก็มาจากในเรื่องของ High Season ของเกาะสมุยนะฮะ ซึ่งเป็นเส้นทางหลักนะครับ ก็ทำให้ผู้โดยสารเนี่ยฟื้นตัวขึ้น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ในขณะที่รายได้ต่อตั๋วเนี่ยเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ธุรกิจอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับสายการบินนะฮะ ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้น ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หลักๆก็มาจากธุรกิจบริการภาคพื้นแล้วก็ครัวการบินนะครับ ในเรื่องของต้นทุนก็ปรับตัวเช่นเดียวกันนะครับ บวก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มาจากค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นนะฮะ ตามธุรกิจสายการบินนะฮะ ที่เที่ยวเที่ยวบินเพิ่มขึ้น แล้วก็มีในเรื่องของภาษีสัมปทานมิตรที่เก็บสูงขึ้นนะครับ ส่วน เอส จี แอนด์ เอ ก็ปรับตัวขึ้น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อันนี้ก็ตามผู้โดยสารที่สูงขึ้นนะฮะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายบริหารที่เพิ่มขึ้นนะ แต่มาสนี้เนี่ยเราจะเห็นนะครับ ปันผลรับเข้ามาค่อนข้างสูงนะฮะ ประมาณ สามร้อยสี่สิบ ล้านนะฮะ ก็มาจากตัว BDMS แล้วก็ตัว บาฟ นะฮะ ที่ผลประกอบการดีขึ้นนะครับ แต่มาสนี้เนี่ยมีภาษีคืนเข้ามานะฮะ หนึ่งพันแปดสิบหก ล้านบาทนะฮะ อันนี้ก็จากการใช้ Tax Shield เอ่อ การ เอ่อ จากกำไรการขายหุ้น BDMS นะฮะ ซึ่ง เอ่อ กำไร ซึ่งภาษีคืนเนี่ยก็สูงกว่าที่เราคาดไว้ เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเป็นรายการหลักที่ทำให้กำไรออกมาดีกว่าที่คาดนะครับ เอ่อ สำหรับการขายหุ้น BDMS เนี่ยก็ทำให้ตัว BA เนี่ยกลับมามีกำไรสะสมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีการประกาศจ่ายเงินปันผลออกมา ห้าสิบ สตางค์นะฮะ จะขึ้น เอ็กซ์ ดี วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภา เอ่อ พฤศจิกายนนะครับ สำหรับแนวโน้มในไตรมาสสี่นะครับ ก็ต้องบอกว่า Q on Q เนี่ยคาดการดำเนินงานน่าจะอ่อนตัวลงเนื่องจากเป็น เอ่อ ฤดูมรสุม มรสุมของเกาะสมุยนะครับ เอ่อ แต่ถ้า และอีกทั้งไม่มีปันผลลัพธ์นะฮะ แล้วก็ภาษีคืนเนี่ยอาจจะลดลงหรือไม่มีนะครับ แต่บริเวณอื่นๆเนี่ยยังเป็น High Season อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราคาดว่าน่าจะยังเห็นผู้โดยสารแล้วก็รายได้ต่อตั๋วเนี่ยยังคงเพิ่มขึ้น year on year นะครับ เพราะฉะนั้นการดำเนินงานเองก็ยังคงเห็นการเติบโตได้ year on year เช่นเดียวกันนะครับ เรายังคงราคา เอ่อ เรายังคงคำแนะนำซื้อสำหรับตัว BA นะครับ ราคาพื้นฐานอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบ นะครับ ตัว BDMS นะครับ เอ่อ ก็ประกาศกำไรออกมานะครับ อยู่ที่ สามพันแปดร้อยเก้าสิบ ล้านนะฮะ ก็เพิ่มขึ้นทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q โดยไตรมาสนี้นะครับ รายได้เนี่ยก็ทำ new high นะครับ โดยปรับตัวเพิ่มขึ้น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year สิบเปอร์เซ็นต์ Q on Q มาอยู่ที่ สองจุดเจ็ด หมื่นล้านบาทนะครับ โดยมีปัจจัยหลักก็จากการเติบโตของรายได้นะฮะ เอ่อ รักษาพยาบาลนะฮะ ที่เติบโต สิบสองเปอร์เซ็นต์ year on year สิบเปอร์เซ็นต์ Q on Q มาอยู่ที่ สอง จุดห้า ห้า หมื่นล้านบาทนะครับ อันนี้ก็ตามผู้ป่วยต่างชาติที่โตขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ Q on Q แล้วก็ผู้ป่วยไทยที่เติบโต สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะจากโรคระบาดตามฤดูกาลนะฮะก็เลยทำให้รายได้ไตรมาสนี้สูงสุดเป็นประวัติการณ์นะครับ ค่าใช้จ่ายเองการดำเนินงานก็มีการปรับตัวขึ้นนะครับ เนื่องจากค่าแพทย์ค่าใช้จ่าย ทางการตลาด แล้วก็ค่าใช้จ่ายในด้านสาธารณูปโภคนะครับ อันนี้ก็สอดคล้องไปกับรายได้ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ โดยอัตราส่วนต้นทุนค่า รักษาพยาบาลแล้วก็ การบริหารเนี่ยปรับตัวขึ้น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year หกเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับ ก็ตามรายได้นะฮะโดยมี EBITDA อยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับแนวโน้มในไตรมาสสี่นะครับ ก็คาดกำไรเนี่ยน่าจะทรงตัวนะฮะ Q on Q จากฐานที่สูงในไตรมาสก่อนนะครับ ขณะที่จำนวนผู้ป่วยต่างชาติเนี่ยยังคงฟื้นตัวได้ต่อ โดยเฉพาะจากกลุ่ม ซี แอล เอ็ม วี แล้วก็ตะวันออกกลางนะฮะซึ่งเป็นกลุ่มที่มี price intensity นะฮะที่สูงนะครับ จากการเข้ารักษาโรค รักษาโรคยากนะครับ ส่งผลให้รายได้ต่อบิลเนี่ยคาดว่าจะปรับตัวสูงขึ้นนะครับ เราก็ยังคงคำแนะนำซื้อนะฮะสำหรับตัว BDMS นะฮะราคาพื้นฐานให้ไว้ที่ สามสิบสี่ บาท ตัวถัดไปก็ตัว BEM นะครับกำไรเนี่ยออกมา new high ตามคาดนะฮะโดยกำไรออกมา เก้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทนะครับ ถือว่าดีขึ้นดีกว่าที่เรามองไว้ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับกำไรที่ออกมาดีกว่าคาดเนี่ยหลักๆก็มาจากตัว เอส จี แอนด์ เอ ที่ต่ำกว่าคาดไว้นะครับ โดยในไตรมาสนี้นะครับผู้โดยผู้ใช้ทางด่วนแล้วก็รถไฟฟ้าเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากการฟื้นตัวหลังโควิดนะฮะการกลับมาเปิดศูนย์เศรษฐกิจแล้วก็การเปิดใช้รถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับรวมไปถึงรายได้พาณิชย์ก็เองก็เติบโตดีขึ้นด้วยนะครับก็เลยทำให้รายได้รวมเนี่ยมีการเติบโต สิบสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้ใกล้เคียงคาดนะครับต้นทุนบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เนื่องจากปริมาณผู้ใช้บริการที่เพิ่มขึ้นนะครับประมาณมีการปรับประมาณการผู้ใช้บริการแล้วก็ค่าไฟที่สูงขึ้นนะฮะ เอส จี แอนด์ เอ ก็ปรับตัวขึ้นประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากค่าซ่อมบำรุงนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าต่ำกว่าที่เราคาดไว้ประมาณ เก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็เป็นรายการใหญ่สุดที่ทำให้กำไรออกมาดีกว่าที่คาดนะครับแล้วก็มีปันผลของตัว ที ที ดับเบิลยู เข้ามาอีก สองร้อยสิบ เอ่อ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาทนะครับสำหรับแนวโน้มในไตรมาสสี่นะครับผู้ใช้ทางด่วนแล้วก็รถไฟฟ้าเนี่ยยังคงฟื้นตัวได้ year on year นะครับโดยตุลาคมผู้ใช้ทางด่วนแล้วก็รถไฟฟ้ายังปรับตัวเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year ในขณะที่เดือนพฤศจิกายนเองเนี่ย การในวันทำงานนะฮะก็ยังเห็นการใช้ บริการทั้งสองส่วนเนี่ยยังคงเติบโตได้อยู่นะครับแต่หากเทียบ Q on Q เนี่ยก็จะอ่อนตัวลงนะครับสาเหตุก็เนื่องมาจากมีการปิดเทอมแล้วก็มีวันหยุดยาวหลายช่วงนะครับแล้วก็ไม่มีผลไม่มีปันผลลัพธ์ของตัว ที ที ดับเบิลยู เข้ามานะครับแต่ก็จะได้ส่วนของต้นทุนค่าไฟฟ้าที่ลดลงนะครับเข้ามาช่วยไว้ได้ส่วนหนึ่งนะครับกำไรในไตรมาสสี่เนี่ยก็ยังจะเห็นโตได้ year on year อยู่นะครับยังคงคำแนะนำซื้อนะครับราคาพื้นฐานอยู่ที่ สิบเอ็ดบาทยี่สิบ นะครับ ตัวถัดไปก็คือตัวปตท.นะครับกำไรเนี่ยก็ออกมาเติบโตค่อนข้างแรงนะฮะเอ่อโต หก ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับกำไรที่ดีขึ้นเนี่ยมาจากเกือบทุกทุกธุรกิจนะครับโดยเฉพาะธุรกิจโรงกลั่นนะครับที่กำไรโตดีสุดนะครับโดยค่าการจากค่าการกลั่นที่ฟื้นตัวขึ้นนะฮะจาก สี่จุดหนึ่ง เหรียญต่อบาร์เรลมาเป็น สิบเอ็ดจุดสาม เหรียญต่อบาร์เรลนะครับในไตรมาสนี้นะครับนอกจากนี้เองเนี่ยยังได้แรงหนุนจากราคาน้ำมันที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับเอ่อเช่นเดียวกันนะฮะก็ทำให้มี stock gain กว่า สองหมื่น ล้านบาทนะครับส่วนธุรกิจโรงไฟฟ้าเนี่ยก็ปรับตัวดีขึ้นนะฮะจากต้นทุนนะครับค่าแก๊สที่ลดลงรวมไปถึงโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำที่อยู่ในช่วงของ high season นะครับด้านธุรกิจธรรมชาติเนี่ย ก๊าซธรรมชาตินะฮะก็ปรับตัวดีขึ้นนะฮะจาก ธุรกิจ เอ็น จี วี นะฮะที่ต้นทุนก๊าซเนี่ยลดลงแต่ราคาขายเนี่ยเพิ่มตัวเพิ่มขึ้นธุรกิจปิโตรเคมีดีขึ้นนะฮะจากการจากปริมาณการขายของธุรกิจโอเลฟินนะครับธุรกิจค้าปลีกน้ำมันนะฮะแม้ปริมาณการขายน้ำมันเนี่ยจะลดลงนะฮะเนื่องจากเป็นฤดูฝนแต่กำไรปรับตัวดีขึ้นเนื่องจากได้รับอานิสงส์นะครับจากกำไรสต็อกน้ำมันนะฮะก็ทำให้ กำไรขั้นต้นต่อลิตรเนี่ยดีขึ้นนะครับก็มีเพียงธุรกิจเดียวก็คือธุรกิจสำรวจและผลิตนะครับ กำไรลดลงเนื่องจากต้นทุนต่อหน่วยที่เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายการดำเนินงานที่สูงขึ้นนะครับ มุมมองสำหรับในไตรมาสสี่เนี่ยก็คาดว่ากำไรจะปรับตัวลงนะครับโดยหลักๆก็มาจากธุรกิจโรงกลั่นนะครับที่ค่าการกลั่นเนี่ยกลับลงมาอยู่ในระดับปกตินะครับทางฝ่ายก็ได้มีการปรับราคาพื้นฐานของตัวปตท.ลงนะครับมาอยู่ที่ สี่สิบ บาทเพื่อสะท้อนกำไรที่ปรับตัวลงของธุรกิจโรงไฟฟ้าจากการลดค่า เอฟ ที แล้วก็ธุรกิจปิโตรเคมีนะฮะที่การฟื้นตัวยังไม่ชัดเจนนะครับ ซึ่งการลดราคาพื้นฐานลงเนี่ยก็ยังมีอัพไซด์อยู่พอสมควรนะครับก็ยังคงคำแนะนำซื้อสำหรับตัวปตท.นะครับตัวสุดท้ายก็คือเป็นตัว MAJOR นะครับก็หลังจากประกาศงบก็มีในเรื่องของเอ่อ analyst meeting นะครับก็ต้องบอกว่าในไตรมาสสี่เนี่ยแนวโน้มรายได้ตั๋วเนี่ยดีขึ้นทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q นะครับเนื่องจากภาพยนตร์ไทยสองเรื่องที่ทำรายได้สูงก็คือสัปเหร่อแล้วก็ธี่หยดนะฮะซึ่งตัว MAJOR เองเนี่ยเก็บรายได้ค่าตั๋วได้ที่ สี่ร้อยแปดสิบแปด ล้านบาทแล้วก็ สองร้อยแปดสิบสาม ล้านบาทตามลำดับนะครับ เอ่อซึ่งทั้งสองเรื่องเนี่ยก็ยังคงฉายอยู่ในโรงนะฮะแล้วก็มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับโดยในเดือนตุลาเพียงเดือนเดียวเนี่ยก็มีรายได้ตั๋วเนี่ยมากกว่าในไตรมาสสามทั้งไตรมาสแล้วนะฮะแล้วก็พฤศจิกายนแค่เพียงต้นเดือนนะครับก็ก็ break even แล้วนะครับโดย เอ่อยังมีหนังใหญ่นะฮะที่จะทยอยเข้าก็อย่างเช่น The Marvel นะฮะที่จะเข้า ที่เข้าแล้วคือ เก้า พฤศจิกายน แล้วก็รอเข้าฉายอย่าง Hunger Game นะฮะเอ่อ โฟร์ Kings สอง แล้วก็ Aquaman นะครับ เอ่อแล้วก็รวมถึงภาพยนตร์นะครับเอ่อขนาดกลางอีกหลายเรื่องนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคาดว่าไตรมาสสี่เนี่ยจะเป็นไตรมาสที่รายได้ตั๋วหนังดีที่สุดของปีนี้นะครับ ส่วนธุรกิจป๊อปคอร์นเองก็ยังมีโอกาสเติบโตได้อีกนะฮะหลังจากกลับเข้าไปขายใน เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับกลางเดือนกันยานะครับ แล้วก็มียอดขายต่อเดือนเนี่ยประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ล้านบาทนะครับ แล้วก็มีสัญญา Exclusive กับ เซเว่น เป็นเวลา สาม เดือน ซึ่งหลังจากจบ สัญญา Exclusive แล้วเนี่ยก็จะนำ ป๊อปคอร์นเนี่ยไปขายผ่านร้านค้าอื่นๆนะครับ มองว่าอัตรากำไรเนี่ยจะดีขึ้นนะฮะแล้วก็คาดว่าจะเห็นการเติบโตของป๊อปคอร์นได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งธุรกิจป๊อปคอร์นเนี่ย MAJOR คาดหวังนะฮะจะให้มีรายได้เท่ากับตั๋วหนังนะครับ ก็คงต้องติดตามในเรื่องนี้ต่อไปนะครับ สำหรับในไตรมาสสี่นะฮะนอกจากในเรื่องของภาพยนตร์และป๊อปคอร์นที่ดีขึ้นเนี่ยก็ยังมี defer tax จากการ ขาย Picture จะนำมาใช้ในช่วงของไตรมาสสี่กับไตรมาสหนึ่งปีหน้าอีกหนึ่งร้อยสี่สิบล้านบาทนะครับ แล้วก็สื่อโฆษณาที่ดีจากการ recontract สัญญาใหม่นะฮะก็ทำให้รายได้เนี่ยดีขึ้นนะครับจำนวนโรงก็เพิ่มขึ้นนะครับอีก ยี่สิบหก โรงนะครับ ในสิ้นปีนี้นะครับ ส่วนปีหน้าเองเนี่ยก็แนวโน้มก็ยังดีนะฮะจากภาพยนตร์ฮอลลีวูดที่ยังดีต่อเนื่องนะฮะแล้วก็แผนการเพิ่มโรงอีก สี่สิบหก โรงนะครับรวมไปถึงธุรกิจอื่นๆที่คาดว่าจะยังคงโตได้อย่างต่อเนื่องนะครับเราก็ยังคงคำแนะนำซื้อสำหรับตัว MAJOR นะครับราคาพื้นฐานอยู่ที่ ยี่สิบสองบาทยี่สิบ ก็จบในส่วนของพื้นฐานครับ